กระดูกหมูค่ะ รอชมเมนูเด็ดๆของเราได้เลยนะคะ ตอนนี้หั่นเป็นท่อนรอไว้ก่อน เมนูแรกที่ทุกคนจะได้ชมแน่ๆก็คือแกงจืดผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ที่มีแต่คนพูดว่ามันอร่อยมาก ทุกคนวันต้องขออนุญาตบอกก่อนนะคะ ว่าบ้านวันสับไม่ได้นะคะ วันเคย วันไม่มีมีดสับแล้วก็มันจะสั่นสะเทือนไปทั้งวงการมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ วันก็เลยจะแบบ <laughs> ต้มยาวๆแบบนี้อาจจะแบบเป็นชิ้นใหญ่ป้าๆแม่ๆห้ามขัดใจนะ เพราะว่าวันเคยสับแล้ววันจะให้ดูมีดนะคะ วันซื้อมีดซึ่งราคาก็แพงอยู่ นี่วันมาสับกระดูกหมูค่ะ เป็นแบบนี้เลยทุกคน มีดเขามันไม่ มันต้องใช้มีดสำหรับสับนะคะ แล้วก็ ราคาดีๆ เอ้ย คุณภาพดีๆ คือแพงมากเลย วันเลย นานๆวันจะสับทีวันเลยไม่ซื้อนะคะ บ้านวันก็เลยจะมีแต่มีดหั่นมีดเฉือนแบบนี้นะคะ ลองสับได้ไหม <laughs> มันจะสนั่นสะเทือนไปทั้งอพาร์ตเมนต์มากๆเลยค่ะ รอชมเมนูดีกว่า เอาแบบนี้เลยเนาะ มาค่ะ เรามา ต้มจืดกระดูกหมูกันนะคะ อย่าตกใจกับการหั่นต้นหอมของวันนะคะ ตามภาษาคนเรียบร้อยมากก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ อันนี้เป็นรากผักชีพริกไทยแล้วก็ กระเทียมค่ะ มาค่ะ เมนูเด็ดวันนี้ ผักเสี้ยนก้านอวบๆที่เราเก็บไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ วันนี้หยุดแล้วเราก็มาทำกินค่ะ ดูค่ะ วันจะทำแกงจืดใส่กระดูกหมูครั้งแรกนะคะทุกคนที่ ที่เคยที่จะแกงใส่กระดูกหมูค่ะ ซึ่งหลายๆคนเขาบอกว่ามันอร่อย วันก็เลยเลือกก้านอวบๆกรอบๆเอามาแกงกันค่ะ แกงหม้อใหญ่ๆเลยนะคะ แกงหมดนี่เลย <laughs> มันไม่น่าจะหม้อใหญ่นะคะ เพราะว่า มัน ผักมันหดง่ายเนาะ นี่ค่ะ องค์ประกอบของเราในการแกงส้ม วันนี้นะคะ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ อันนี้เป็นต้นเล็กที่ เราเก็บนะคะ สรุปว่า ตั้งใจจะไปเก็บหลังเลิกงานไม่ได้เก็บทุกคน วันก็เลยเอามาผสมนะคะ ได้มานิดเดียวเนี่ยค่ะ ก้านเล็กๆเห็นไหมคะ ต่างกันมากเลยทุกคน มันน่าจะเกิดปีหน้าและน่าจะเกิดปีเว้นปีดูค่ะ ความอวบ แต่ก็กินกิน มันมีนิดเดียวก็เลยไม่ได้ดอง แล้วก็เอามาผสมกับที่เราจะเก็บไว้ทำต้มจืดกระดูกหมูนะคะ นี่ก็เลยเป็นเมนูจากผักที่เราเก็บเมื่อเช้าค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เป็นวันหยุดของวัน ก็เดี๋ยวเราดูกิจกรรมของวันกันนะคะ โปรดติดตามรับชมจ้า ตอนนี้เราต้มน้ำนะคะ ร้อนแล้วค่ะ เราก็จะใส่ เขาเรียกว่าอะไร สามกษัตริย์ใช่ไหมคะ รากผักชีโขลกกับกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือดำเริ่มต้นลงไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาชิมว่ามันเค็มหรือไม่เค็ม แล้วก็รสดีรสหมูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้า ก็เหมือนที่หั่นให้ดูนะคะ บ้านเราบ้านวันไม่มีเครื่องสับค่ะ ก็เอาชิ้นใหญ่ๆลงไปเลย เราไม่ได้เน้นกระดูกหมูนะคะ เราเน้นผักค่ะทุกคน กระดูกหมูวันนี้ซื้อมาหนึ่ง วันก็ทำได้หลายเมนูค่ะ ตอนนี้รอ กระดูกหมูสุกนะคะ เราก็รอจนกระดูกหมูเปื่อยนะคะ นี่เปื่อยกระดูก ออกมาจาก กระดูกเนื้อออกมาจากกระดูกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ กาลิกมัสตาร์ดนะคะ ทำหม้อน้อยอีกแล้วเนาะ เวลาทำกับข้าวชอบทำหม้อน้อย แล้วก็ล้นหม้อค่ะทุกคน ตอนนี้วันก็จะกะ ให้ใส่ผักให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นการแกงครั้งแรกเลยค่ะทุกคน เป็นการต้มกระดูกหมูครั้งแรกนะคะ วันขอเน้นผักเลยนะคะ
Hvornår er Airpodsen?
แล้วก็ปิดฝาปล่อยให้เดือดค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง รอบหน้าเราได้ชิมแน่ๆค่ะ โอ้ยเดือดปุดๆค่ะ หม้อเล็กไป อืม เราอยู่แบบพอเพียงค่ะทุกคน ถ้าเราตะแกรงหม้อใหญ่เราก็ใส่เยอะเหมือนเดิมค่ะ เราเหลือผักเสี้ยนอีกนิดนึงนะคะ ใส่ไปให้หมด กินแต่ผัก วันทำน้ำซุปแบบเข้มข้นแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเจือจางของ ของน้ำซุปเลยนะคะ และเราก็ชอบกินผัก มีหลายๆคนถามวันว่ากินคนเดียวเก็บเยอะจัง ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน หมดแล้ว ในตู้เย็นหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ได้เก็บด้วยนะคะ ไม่ได้เก็บไว้กิน อ่า หน้าหนาวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ คือวันกินลวกกินกับน้ำพริกอะไรแบบเนี้ย หมดไปแล้วค่ะ ตอนนี้ขอชิมรสชาตินะคะ อุ๊ย ตื่นเต้นมากเลย คือ เอ่อ กระดูกหมูรอบแรก ครั้งแรกในชีวิตนะคะ อ่า มันน่าจะทิ้งไว้นิดนึง มันมีความขมๆค่ะทุกคน ทำไมขมล่ะ แต่วันเป็นคนกินขมนะคะ สบายมาก วันกินได้อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปล่อยให้ผักเปื่อยแล้วเรามาชิมกันอีกครั้งค่ะ ก็แกงครั้งแรกเนาะ ผิดพลาดยังไงหรือว่าผิดวิธียังไง เปื่อยแล้วนะคะทุกคน ก็พี่ๆน้องๆที่เคยแกงแนะนำด้วยจ้า ชิมอีกรอบหนึ่งค่ะ รอบแรกมันมีความขมๆนิดนึงนะคะ อืม ขมค่ะทุกคน ขมแบบผักป่า ไม่แน่ใจอะ ทำอะไรผิดหรือเปล่า <laughs> ใครรอชิมมาชิมด้วยกันค่ะ ตอนนี้วันก็จะใส่แค่ต้นหอมนะคะ โรยหน้าค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะวันนี้กับแกงจืด ผักเสี้ยนฝรั่งครั้งแรกในชีวิตของวันจ้า มาค่ะ เรา <laughs> มาค่ะ เรามาชิม ต้มจืดกระดูกหมู ผักเสี้ยนฝรั่งกันนะคะ ออกขมๆนิดนึงค่ะ แต่สำหรับวันคืออร่อยจ้า วันเป็นคนชอบกินขมอยู่แล้วนะคะ ดูค่ะ ใส่ผักเสี้ยนตั้งเยอะค่ะ แล้วถึงเวลามันสุกนะคะ เหลือนิดเดียวจ้า หน้าตาและรสชาติคล้ายกับต้มจับฉ่ายค่ะ เราน่าจะเอาไว้ทำต้มจับจับฉ่ายอีกเมนูหนึ่งได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ มาชิมกันจ้า วันชอบกินต้มจืดใส่พริกป่นนะคะ เดี๋ยวอันนี้ชิมแบบ รสชาติ original ก่อน ขมค่ะ คนไม่ชอบกินขม ก็น่าจะไม่ชอบกินด้วยนะคะ วันชอบใส่ อุ๊ย <laughs> โทษโทษ เป็นคนเรียบร้อย วันชอบใส่พริกป่นแบบนี้ค่ะทุกคน ทั้งข้าวต้ม ทั้งแกงจืดนะคะ อืม แซ่บขึ้นเลยอ่ะ ขอใช้มือเด้อ กินกระดูกหมูเนาะ คนเรียบร้อยเรียบร้อยเขาก็จะใช้ส้อมแซะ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  คนไม่เรียบร้อยก็ ถือกระดูกแท้เลยค่ะ อือหือ วันเนี่ย เป็นสายกินไม่ค่อยเรียบร้อยนะคะ เวลาไปกินร้านอาหารใหญ่ๆ คนเยอะๆ วันจะเกรงค่ะทุกคน วันอะไรที่ใช้มือได้วันชอบใช้มือ เช่นสเต็ก อ่า บาร์บีคิว เขาเรียกว่าอะไรนะ ซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ เวลาวันไปร้านอาหารมันก็จะชอบสั่ง แล้ววันก็จะชอบหั่นเป็นชิ้นๆประมาณนี้ แล้ววันถือมือ ถือแทะเอาเลยค่ะ ส่วนคุณสามีบอกว่าเป็นตัวของตัวเองเธอ อยากกินแบบไหน กินโลด ถนัดใช้มือใช้โลดแกบอกนะคะ อืม อร่อยค่ะทุกคน สำหรับคนที่ชอบขมนิดนึงนะคะ อื้อหือ <laughs> ท้องมันร้องค่ะ ตั้งใจจะชิมนะ ตั้งใจจะแค่ชิม เป็นคนที่ชอบกินผักชอบกินขม พอมาลงไปในท้องท้องร้องกรอบ คือฉันต้องการอีกประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ รอชมเมนูผักป่าสวีเดนด้วยกันรัวๆ ในช่องคนอีสานอาหารบ้านๆเลยจ้า